สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สมัยเด็กๆ ใครเคยไปฟันมันรับจ้างไหม เมื่อก่อนน่ะปี๊บละห้าสิบสตางค์นะเพื่อนๆเนี่ย มันสำปะหลัง ทำมันเส้น นี่สับแบบนี้ เมื่อก่อนปี๊บละห้าสิบสตางค์ ใครเคยเห็น สับสับแล้วก็เอาไปตากแดดนะเพื่อนๆ ปี๊บละห้าสิบสตังค์ ตากแดดประมาณห้าหกแดด อืมทำแบบนี้ มันสำปะหลัง อาชีพเก่าอาชีพดั้งเดิม เมื่อก่อนปลูก ปลูกแล้วก็มาสับไม่ค่อยขายมันสดหรอกเพื่อนๆเมื่อก่อนนะ เพราะว่า ไม่มีรถขนส่งนะไม่มีรถบรรทุก ก็ปลูก ชาวไร่ชาวสวนเนาะปลูก แล้วที่นี้ ก็ขุดขุดก็ใช้จอบนะเพื่อนๆไม่ได้ใช้รถไถนะ ใช้จอบขุด ขุดแล้วก็หาบ หาบแล้วก็มาสับแบบนี้ แล้วก็ตากแดดสี่แดดห้าแดด ก็เอาไปขาย เมื่อก่อนโลละ บาทมั้ง โลละบาท เนี่ยตากแห้งก่อนนะเพื่อนๆถึงจะได้บาทหนึ่ง แต่ตอนนี้มันสดปีนี้นะอยู่ที่ลานเนี่ยซื้อบาทเก้าสิบตังค์นะคะเพื่อน หนึ่งบาทเก้าสิบตังค์เมื่อก่อนนู่นย้อนขึ้นไป สามสิบกว่าปีเนาะ สับแห้งก่อน สับแห้งก่อนแล้วก็ไปตากแดดประมาณ สี่ห้าแดดหกแดด แล้วก็ขายได้ประมาณหนึ่งบาทไม่เกินนี้เจ็ดสิบแปดสิบตังค์นะคะเพื่อนๆเมื่อก่อนนะ ค่าสับปี๊บละห้าสิบสตางค์ เนี่ย เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปทุกคน โลกมันเปลี่ยนไป มันสำปะหลังนี้ใช้ได้หลายอย่าง ทำแป้ง เป็นอาหารสัตว์ ปีนี้ราคามันตกต่ำพี่น้อง ราคาถูกมาก
เออว่า ไอ้สามสิบ
มันเส้น ทำแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไป ไม่มีใครนิยมทำแล้วปีนี้ทำก็ถูก ราคาก็เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้สี่ห้าบาท แต่อยู่นู่นนะกรุงเทพน่ะเลย ท่าเรือ แต่ถ้าแถวบ้านเราก็คงไม่คุ้ม